ให้ลูกทุกคนนั่งว่าพียรหลับตาพนมมือขึ้นบําร้อมกันทําใจให้ใสๆนะจ๊ะขอทุกพ่ออมบุญบาร,รมีรัศมีกําลังฤทธิ์อํานาจสิทธิเฉียบขาดขอพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์น่าประสงค์ขายพระองค์ไม่ท้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระประรัจเจกบุรเจ้าและพระอาหารหันตเจ้าทั้งหลายบารมีธรรมของพระเดวคุหลงปูพระมงกลเทวมนีสดจันทสโรบุคคลพฟิชาธรรมกายบารมีของญยายจารย์มหารัตนอุปสิกาจารย์กนุกโยงและมหาธรรมบาร,รมีศีบาร,รมีเนคขมะปัญญาวิยะคันติสัจตจิฐานเมตตาเบขาบาร,รมีที่ได้สั่งสมบุรมมาตั้งแต่ปฐมชาตาที่ได้เกิดพอเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเลื่อยมานับพบนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้กลานกายวาจาใจธาตุธรรมจรงไปรู้ให้สะอาดในบริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากกายเป็นบาปเป็นท่าของพญามารให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักศิิิ์สทธวิบากรรมวิบากมาดบสัก์ต่างๆนานานในชีวิตทุกโศกโรคภัายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูนไปให้หมด ให้ลูทุกคนสมบูรณ์ไป่เดมหาสมบัติจกักรพรรดิจากไม่พร,ร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมไป้สมบูรณ์ไปเดมาหาสมบัติอศัศจรรย์ทันช้สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายไอ้สมบัติใ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานใดที่เป็นสัมมาอาชีวะใครประสบความสําเร็จเป็นอศัศจรรย์ใครซื้อง่ายขายกล้องกำลรงงามเป็นหมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นหมหาเศรษฐีคู่บุญคำ้ำจนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายทำบมไดดิบประสัมมาสมุทจะไปได้คุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุขอยลูกทุกคนจงบรรลุทมนั้นจงมีสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงอายุขายยืนยาวได้สร้างบรารมีกันไปนาน,าน ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายอาคีภัยจรภัยดาจภายัยภัยทุกชนิดจะได้มากรรมกลายให้พบปะในสิ่งที่ดีงามที่จะนําชีวิตไปสู่ความจเจริญรุ่งเรืองที่เป็นบารมีจิตกระคอยได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรัดฟังจะได้มีอุปสรรคกันได้เกิดขึ้นมาขัดขวาง ในหนทางการสร้างบารมีให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนาปฏิบัติธรรมะขอยเด้พบพระธรรมกายจะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะเทศนาขับไปเลาะเบื้องต้นทางกลางเบื้องปลายบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอัตถะและปะัญญฉนนะใครได้ยินได้ฟังธรรมขอยเดียบบรรุธรรมกาย ความปรารถนาในขตานที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้วเป็นใบประการสร้างบารมีขอความปรารถนานี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์จงทุกประการเทอด